ยานหัวใจ ยานเด้ ยานหัวใจ สิห้องทำให้น้ำเจ้าอยู่ยามคืน แม่ลวงสิมาตีแรงลงตรงบ่มีคลาด ถ้าบ่หักขอให้ส่งหักคืน ถ้าบ่หักขอให้ส่งหักคืนอย่ามาตีคลาดเลยใจอ้ายได้ หากเจ้า ตัดสายใยอย่าลืมเหลือจงใจเจ้าผู้ไทยลำลา สัญญาว่าแต่งกันเดือนสาม แต่งกันเดือนสามเจ้าผู้ไทยลำลาอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ยังแต่ แม่ยายลวงสิมาตีแถลงลงตรงบ่มีคลาดคืนถ้าบ่หักขอให้ส่งหักคืน ถ้าบ่หักขอให้ส่งหักคืนอย่ามาตีขลาดคืนใจอ้ายได้กินยา หากเจ้า ตัดสายใยอย่าลืมเหลือจองใจเจ้าผู้ไทยลำลา สัญญาว่าแต่งกันเดือนสาม สัญญาว่าแต่งกันเดือนสามเจ้าผู้ไทยลำลาอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ว้าว ทำไมลูกชายของพ่อเสียงดีซะเหลือเกิน สวยนะไอ้พ่อ ลองเปลี่ยนไปดูไหมเผื่อพ่อจะ เฮ้ย เป็นยังไงล่ะลูกพ่อ ออกล่าสัตว์ในป่า เห็นตัวอะไรบ้างหรือ
ได้ยินเสียงชะนีนะท่านพ่อ แต่ว่าไม่เห็นตัวมันเลย
ชะนีชะนีมันร้องยังไงหรือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ้า บ้าไปหรือ ชะนีอะไรจะร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
จริงนะท่านพ่อ ยังมีเก้งกับกวางด้วย
เก้งกวาง เก้งกวางมันร้องยังไงหรือ
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
ไอ้เจ้า
เหนื่อยล้าซะเหลือเกิน
ไม่ใช่หรอก นั่นผู้หญิงนี่ลูก เจ้า
ข้า ข้าชื่อ กากีเจ้าค่ะ พ่อข้าเป็นพระฤาษีอยู่ในป่าใหญ่ และแล้ว วันนี้ ก็มีโจรป่า มาฆ่าพ่อข้า ซึ่งข้าเองที่เป็นลูกสาวตัวคนเดียว หนูได้โผบินเหมือนนกขมิ้น ออกสู่ป่ากว้างใหญ่แต่ว่าโจรก็ยังไม่วาย มาตามข้าค่ะ Help me please.
เจ้าช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน เจ้าช่างเป็นผู้หญิงตัวน้อยน้อย
ท่านพ่อ
ท่าน เขาบอกมา
ทำอะไรอ่ะ
ข้าสงสารนาง นางช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน
ท่านพ่อ
อย่าขัดพ่อเลยนะ แม่เองก็ตายไปแล้ว พ่อเหงา หาแม่ใหม่ให้เจ้าแล้วกัน และเจ้ามีนามว่าอะไรนะ
ค่ะ มีนามว่า โอเค
อะไรนะ
คาราโอเกะ
คาแคล
ยากีจ้ะ
โอ้ย ท่านพ่อ ไม่เลิก ดูท่าทางน่าจะไม่ใช่คนดีอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
เจ้านี่
พาท่านเดินมั่ว
มันช่างใจร้ายกับสตรีเสียเหลือเกินนะ นางออกจะรูปงาม นามก็ไพเราะ
อ้าวอ้าว
กลิ่นกายก็หอมหอม
ใช่เจ้าค่ะ
ข้า พระเจ้าทศบุตร กษัตริย์ที่เจ้ายืนอยู่นี่ไง
กษัตริย์ ช่วยมันโคมเดียว
อย่ามากความเลย เจ้าจะว่ายังไง ถ้าข้า จะให้เจ้าเป็นพระมเหสีของข้า
เอา ไม่ ไม่เลยไปคะ เดียนเป็นคนต่ำต้อย ดิฉันต่ำต้อยมาก ไม่สามารถที่จะตกลงไปคะ
ฮะ
ตกลง
ท่านพ่อ เร็วไป
ขอบใจเจ้ามากนะ
ท่านพี่
นี่ เจ้า ข้าก็เหงามานานแล้วนะไกรสิงห์ ข้าจะพาแม่ใหม่ของเจ้ากลับไปวัง ส่วนเจ้าไปบอกพวกนางรับใช้ เตรียมงานเลี้ยงต้อนรับแม่ใหม่เจ้าด้วยนะ ไป
เหนื่อยเหลือเกินไหมคะ
ไอ้ลูกคนนี้
เหนื่อยเหลือเกินไหมคะอ๋อ
มือเจ้าช่างหอมซะเลย
โอ้
อ๋อพี่อ๋อ
ย พ่อข้านี่ ใจง่ายใจเร็วยิ่งนัก แต่เขาว่านางผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดีแน่นอน ข้าจะไปสืบ และเปิดโปงนางให้ได้